ได้รถกับเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย อยากเข้าอยู่บ้านคือกันกับหมู่หั้นนะ ในเฮือนนี่หยัง
คือความฝันจะเข้าไปอยู่บ้านนำหมู่
แม่น
อยู่นี่มันเหงาอะเนาะ
<laughs> เหงาอยู่
สຽงลม โอ้ยโว้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อากาศ เย็นในยามเช้าสวยมากอะอุ่นๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงลมโชยมา นี่เสียงนกเสียงหนูพี่น้องเอ้ยอยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาบ่มีเสียงรถเสียงรางเลย อยู่แบบ ชีวิตชาวไร่ชาวนาน้องเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะหากบหาเขียด หาค้าหาขายเนาะมีแต่กบเขียดนั่นแหละพี่น้องเพิ่นค้าขายก็ได้ หากินตามห้วยตามร่องเนาะน้องเพิ่นก็ได้ไปไต่ต้นอยู่ทางน้องน้อยเพิ่นก็พี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่กับพ่อแม่ว่าซั่นซะเนาะ หากบหาเขียดขายอยู่แคมป์ทางเนาะ เมื่อวานก็ทางวนก็ได้มาหาน้องเพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ได้รู้เรื่องราวเนาะ ภายในครอบครัวการดำรงชีวิตของน้องเพิ่นก็ ใจตนอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนซานก็อยู่นำไร่นำนาเลยพี่น้องเอ้ย คือว่าจั่งใดเนาะทีมงานเพิ่นก็ มีการช่วยเหลือเข้ามาแล้วบ่หรือว่าจั่งใดเนาะทางเราก็ มื้อนี้ทางบุญก็เข้ามาหาน้องเพิ่นพอดีมารอท่าทางพระอาจารย์เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นก็แวะสันข้าวอยู่นาแล้วเช้านี้พี่น้องเอ้ยแต่ตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางเข้าพระธาตุอีหังพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลย มาถ่าอยู่บ้านนาแพกเนาะ พอดีนัดหมายกับพระอาจารย์ขึ้นเซโปนเพื่อไปแจกจ่าย เสื้อผ้าหน้าแพรหรือว่าเป็นข้าวเป็นน้ำเนาะแต่ละเขต ที่ทางพระอาจารย์เพิ่นอยากไปช่วยเหลือพี่น้องเอ้ยนะเดี๋ยวติดตามชมกันนำกันว่าสิพาเพิ่นไปไสแหน่เนาะในเขต หมู่บ้านชนบทแถวเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะก็เลย ทางพระอาจารย์เพิ่นจะเข้ามาเยี่ยมยามทางบ้านนาแพกก่อนเนาะสิเข้าไปหาทางน้องกิ๊กแล้วก็ น้อง อุน้องอาน้องอี้ว่าซั่นเนาะเด็ก น้อยสี่คนกำพร้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อยากเข้าไปเบิ่ง ตัวจริงว่าซั่นซะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิพาเพิ่นเข้าไปพี่น้องทางพระอาจารย์เพิ่นก็ได้เนาะมา สามรูปแล้วก็ทางพ่อออกสามคนเนาะ เพิ่นก็โอ้เก่งขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะยอมรับเนาะ ขับรถขับรางป๊าดโธ่ เพิ่นก็บ่แม่น วัยรุ่นนะพี่น้องเนาะรุ่น มีอายุเนี่ยแหละแต่ว่าขับรถเก่งเนาะ ก็คอยไปคอยมาเพิ่นก็พี่น้องไปหา เลาะทั่วทำบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ มาแจกจ่ายด้วยตนเองเนาะ จะได้ทำบุญนี่ก็ รู้สึกดีใจเนาะเห็นทาง พ่อแม่พี่น้องเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าทางพระอาจารย์ผู้อยู่ทางฝั่งไทย ได้มาร่วมช่วยเหลือเนาะอยู่สปป.ลาวเฮาพี่น้องแจกจ่ายเสื้อผ้าหน้าแพร ทางเฮาเห็นก็โอ้เนาะสาธุอนุโมทนานำพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็รู้สึกว่า ได้บุญได้กุศลนำเนาะที่ว่าในรอบนี้ได้พาทางพระอาจารย์เพิ่นได้ไปทำบุญเนาะ เอาในนามสะพานบุญก็จะได้พา ไปเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ละหมู่บ้านเนาะ เพิ่นน่าจะมาประมาณ3มื้อนี่แหละเนาะเพราะว่า เอกสารเพิ่นอยู่ได้แต่3มื้อเนาะเพิ่นเฮ็ดบัตรขาวมาคนหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าพาสปอร์ตก็อยู่ได้หลายมื้ออยู่เนาะ เดี๋ยว รอถ่าเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเยี่ยมยามทางน้องน้อย รอถ่าเพิ่นกันแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยพบพ้อพบเจอกันอีกคือเก่าเนาะกับอยู่ไฮ่อยู่นาน้องนางน้อย เขาเบิ่งว่านี่ก็ทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ให้ความสนใจหลายเนาะทางน้องเพิ่นก็ เป็นคน ดูคนมันเนาะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่พี่น้องเอ้ย อยู่นำ นาพ่อเฒ่าแม่เฒ่าว่าซั่นซะเนาะเฮือนชาลานแป้นก็บ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอยู่เฮือนก็อยู่นี่นาก็อยู่นี่อยู่นำกันเลยว่าซั่นเนาะ น้องเพิ่นก็เป็นคนกัลยาณมารยาทดีอยู่พี่น้องเนาะการเว้าการจาก็ ฮู้ความอยู่น้องเพิ่นก็พี่น้องเอ้ย ในวัยอายุ15ปีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปหาไปชมเยี่ยมยามน้องน้อยนำกันเนาะระหว่างรอถ่าทางพระอาจารย์เพิ่น เข้ามา เยี่ยมยามเนาะไปพี่น้องเอ้ย มาละพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีเป้ย
รอบนี้ขึ้นกับอาจารย์เล่าวพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เป้ยนะ
มื้อนี้บ่ได้เอารถขึ้นไปพี่น้องรถอาจารย์มีแต่ไปนำกันเนาะ
รอบนี้บ่ได้เอาขึ้นพี่น้องป้อลมแฮงมื้อนี้เนาะคือลมวืดๆนี่แหละ
ห่วยทั้งหนวดพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ
โอ้ย
แฮงหล่อเนาะลุงหนวด
สบายดี
แห้ง
นี่เนาะ
ฮะ
ลอยเลยเนาะ
บ่ได้พ้อกัน
อ่า
แต่เฮิงแหละกับลุง
อ่า
<laughs> เอาไว้เอามาเราค่อยเฒ่ากับลุงละบัด เนาะ
เพิ่นแห้ง
หนุ่มเลยเนาะ
โอ้ยบอกไป
แห้ง
ลุงนี่
แห้งเฮ็ดแห้งน้อย
บุญโอ้ย <laughs> มาหน่อย
เฮ็ดแห้งน้อยลงเลยเนาะ
โอ้จริงพี่นี่เนาะ
ไม่มีเงินจ่ายเด้เนาะ
ดูพ่อเอ้ย
เฮ้ยขาย่องได้
ขาย่องแล้วบ่มีเลยนี่
<laughs> มาทางไหนนี่
ฮะ
มาทางใด
ลาน
เป็นได้เวียกงานทางผม
งานพุ่นบ่กะ
สำเร็จเรียบร้อยเบิดแล้วบ่
แม่นมันลอยอยู่บางอย่างบางตัวที่ยัง ค้างคาก็มี ที่พ่วงให้น้องพรเพิ่น แบบนี้แหละแล้วก็ มีเคสที่ ช่วยเหลือเบื้องต้นแน่หยังเนี่ยนะก็แต่ว่า ກັບຂຶ້ນໄປຮອບໃໝ່ຫັ້ນນະ ແຕ່ຮອບນີ້ບໍ່ທັນເລີຍ.
อืม
ໂອ້ ມີ ວຽກບໍ່ທາງບ້ານ?
อืม อืมอืมอืม
ບໍ່ມີหรอก แต่ว่ามัน โอ้ย เสื้อผ้าใส่
ไม่ใช่มาให้เมียซักเสื้อผ้าให้ก่อนบ่
เมียใส่เสื้อผ้าก่อน
โอ
ຕ້ອງມາຊັກ ເສື້ອຜ້າ ກ່ອນ ເນາະ.
้ธรรมดาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อีกอย่างหนึ่งก็ไปหลายมื้อแล้วบ่ลุงเป็นอาทิตย์แล้วบ่จักเนาะ
อ่า
แม่นอาทิตย์เด้
อืม
โอ้แม่นแล้วเนาะ
อืม
เฮาก็ถ่ายเคสใหม่แน่เคสเก่าแน่นะวนไปวนมาอย่างเนี้ย
อืม
สลับสับเปลี่ยนเนาะ
แม่น
อืม ได้
โดยก็
อันนั้น น้องบ๊อบบี้บ่
แม่น
แม่น
น้องบ๊อบบี้นี่ ผู้บ่าวน้องน้อยบ่ เฮ้ยว่าน้องชาย
บ่แม่นเด้บ่แม่นเด้
บ่แม่นบ่
เออบ่แม่น
บ่แม่น
เบิ่งFC เข้าใจ
FC สิว่าให้อีกแล้วนี่เมื่อวานนี่
อ่า มาแก้เบิ่งมาแก้เบิ่ง
ถล่มทลายอยู่เมื่อวานนี่นะ
มาแก้เบิ่งแก้เบิ่งพี่น้องเอ้ย
มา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 
เออ
เนาะสบายดีเด้อ
สบายดีน้องสบายดี
โดยสบายดี
เรา
เป็นจังไดเนาะ
เด้อ
ฮะ
เมื่อวานนี่ FC เพิ่นห่วย สรุปว่าผู้ใดไปกันแท้ว่าซั่นเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นเพิ่นหยอกเราซื่อ
บ่แม่นเนาะ
หยอกหยอกหยอกกัน
หยอกใส่กันซื่อๆ
โดย
ซื่อๆหยอก
เนาะ
หยอกซื่อ
ใส่กันซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอในหัวนะ
อืม
คอนเทนต์ว่ะ
ก็สิประมาณนั้นแหละเนาะ
เนาะ
คอนเทนต์หยอกซื่อเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็คือเฮามาหาน้องเพิ่นนี่ก็ แนะนำสะพานบุญบ่สุขุสิคนนั่นแหละพี่น้องเนาะมาเบิ่งการเป็นอยู่ของน้องเพิ่นเนาะ
โดย โดย
บ่ได้มีเจตนาที่ว่าจะมา ยู่ผู้นั้นผู้นี้ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็เป็นคอนเทนต์หยอกกันซื่อๆแต่ใจจริงก็มาซอยเหลือน้องเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่ง เฮาสิซอยหยังได้แน่เนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวของฝากของต้อนเล็กน้อยแล้วพี่น้องมาให้กำลังใจน้องเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ ถามว่าถามความรู้สึกว่านี่เป็นได้น้องเห็นคนมาหลายนี่มีเวลาพักผ่อนอยู่บ่เราว่าบ่มีแล้วว่ะ
แต่เช้าจนค่ำเลยวะ
<laughs> แต่ว่าก็ดีอย่างหนึงน้องเพิ่นว่าก็ ดีไปอีกแบบหนึงบ่เคยหั้นนะเนาะ
โดย
ปกติก็บ่มีคนมาหาน้องเพิ่นน่ะนะมีแต่น้องเพิ่นหาขายเครียดขายหยังไปแล้วก็ บางมื้อก็หลายมื้อก็บ่หลายเครียดไปขายกับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนมาหลายกว่า <laughs> เพราะน้องเพิ่นสิไปหากลางคืนบ่ลุงหนวดไปกับแม่กลางคืน
บ่มีเวลาเนาะ อืม
น้องบ๊อบบี้เนาะ
โดย
อันนี้ก็ บ๊อบบี้นี่ ชื่อช่องนะได้ YouTube
บ่าวบี้ Channel
บ๊อบบี้ Channel เนาะ
โดย
เป็นเพิ่นกำลังเฮ็ดช่องใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวบี้บ่าวบ๊อบบี้ Channel เนาะ
บ่บ่าวบี้ Channel
บ่าวบี้ Channel
โดย
บาร์บี้ Channel บ่บ่บี้เหรอ
บ่าวบี้ Channel
บาร์บี้บาร์บี้ Channel
โดย
ตะกี้เห็นเพิ่นอยู่ห้าน แม่บิ๊กเจ๊น้อยตลอดเนาะ
โดย
เป็นพี่น้องกับเพิ่นบ่เป็น
แม่นแม่น
หลานเนาะ
แม่น
เรียนออกมาเป็นเฮ็ด YouTube ของตัวเองบัดนี้เนาะ
แม่น
เอามาเฮ็ดใจมักเนาะ
พี่น้องเอ้ย หายใจมาก
โดย
ลองเบิ่งเนาะน้องเนาะ
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
โดย
คิดจังได๋คืออยากมาเฮ็ดคิดจังได๋
ເຮົາມັກແບບຢາກໄປເຫັນຫຼາຍໆບ່ອນ ຄືແບບຊຸມອ້າຍໄປຫັ້ນນະ ຄັກ ມັນທ້າທາຍດີ ເພາະວ່າ ເຮົາຢູ່ໃນນັ້ນກະຢູ່ແຕ່ບ່ອນເກົ່າຊີ້ນະ ຢູ່ແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າສົມມຸດເນາະ ເຮົາອັນນັ້ນມັນເປັນຂອງທີ່ວ່າມັນມີຢູ່ແລ້ວນະ ເຮົາຢາກກັບໄປເຮັດຍາມໃດກໍໄດ້
ท้าทาย โดย
ຖ້າເຮົາຢາກອອກມາເຮັດສິ່ງໃໝ່ໆ
ก็คือ
อยากหาประสบการณ์เนาะ
ໂດຍ
ภายในครอบครัวเพิ่นนี่รองรับไปอยู่แล้วเนาะว่าสิ่งที่ให้ลูกให้เต้าเพิ่นเฮ็ดนี่มีอยู่แล้ว แต่ว่าทางน้อง
ໂດຍ มี
เองนี่ มีความอยากเป็นของตัวเองเนาะแบบมาหาเบิ่ง
โดย
หาประสบการณ์
แบบ ท้าทายดีว่าง่ายๆซะเนาะ
นอกเนาะ
โดย
หาความท้าทายแล้วก็เปิดประสบการณ์ใหม่เนาะ
โดย <laughs>
แบบ
ลองเบิ่งเนาะ
ในอีกรูปแบบหนึ่งเนาะ
โดย
ลองเบิ่งพี่น้องเนาะ
คันว่าบ่ไหวอีหลีก็กลับไปนั่นแหละธุรกิจตัวเองคือเก่า
ใครอยู่น้องเพิ่นเนาะยังบ่ว่ายังว่ามีรองรับอยู่
เนาะ แม่ แม่
เฮานี่บ่ไหวนี่จักสิ
บ่แล้วบ่แล้วข้ามบ่แล้ว
ไทยแลนด์มาแล้วพี่น้องเนาะ
ไทยแลนด์คือเก่า
เอา
หิ้วกระเป๋าไปต้องแดงต้องแดงได้เอาเนาะ
จังว่ากัน
ไปกระเป๋าเดินทางว่าแล้วเจ้า เนาะ
จังได๋ก็บ่ไหวก็บางเทื่อไปพึ่งพาบารมีน้องเพิ่นก็มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไปล้างขี้หมูขี้หยังก็ได้ติ
เรามีธุรกิจแล้วเด้เนาะ
เพิ่นมีฟาร์มหมูบ่
มี
พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจกับ
โดย
น้อง บี้ Channel
โดยบาร์บี้
แม่นบ่
Channel
บาร์บี้ Channel พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นภาษาไทยบ่
แม่นเป็นภาษาไทยแหละ
ผ่านแล้วบ่ช่องผ่านแล้วบ่
ผ่านแล้วถ้าได้พิน
ถ้าแต่พินเนาะ
โดย
สู้ๆไปพี่น้องไปแรกกับไปเบาย่าเบานิ้วเนาะ
โดย
ไปแนะนำเพิ่นพี่น้องอยู่บ้านน้องสายฟ้า
สายฟ้า
นี่ก็สิไปบ้านน้องสายฟ้ากันพี่น้องเอ้ยมีทั้งอาหารแมวแล้วก็ อาหารคนแหน่ สิขึ้นไปทั้งพุ่นแหละถ้าพาอาจารย์เพิ่นมาก่อนจัง เราออกไปทางบ้านน้องสายฟ้านำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เด้อสู้ๆน้องเนาะ
โดยเจ้า
เดี๋ยวบุญเป่าไปหาทางน้องน้อยมาเด้ออาจารย์เด้อทางน้องน้อย
โดยโดยสบายดี
ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวไรผู้กำลังมาพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำแตกจ้าบ่ไร เพิ่นว่าจ้อน้ำให้น้องน้อยเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดอยู่มื้อนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วบ่เนาะ ย่อข้าวย่อน้ำไว้บ่น้องน้อยเอ้ย คนมาหาเจ้าตั้งแต่เช้ามาได้พี่น้องจนฮอดค่ำ ย่อข้าวย่อน้ำรอถ่าแล้วบ่มีอาหารกินบ่มื้อนี้ ฮะ ย่อข้าวนี่ก็บ่ไหวแล้วน้องเนาะ
สบายดี
สบายดีสบายดีโอ้เพิ่นเอิ้นกกหยังนี่น้อง
เครือตาสร้าง
ฮะ
เครือตาสร้าง
เครือตาสร้าง
แม่นคือกันกับกกซุบเสี่ยวได้ใบนี่
จะค่ายเนาะ
แม่น
แต่น้องเพิ่นไว้บอน เลี้ยงไก่เนาะบอนเฮือนไก่พี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
นี่แหละเนาะปุ๋ยลงมาคูใหญ่ๆน้ำเช้ายามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้แล้วก็เอาไปใส่ผักเนาะ
แม่น
ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຢູ່ແບບບ້ານໆ ຊີວິດຊາວໄຮ່ຊາວນາເນາະ ກໍສະບາຍໃຈອີກຢ່າງໜຶ່ງເນາະນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ສະບາຍໃຈອີກຢ່າງໜຶ່ງ ຢູ່ກັບໄກ່ກັບກາກັບໝູກັບໝາເນາະ.
ແມ່ນ.
ນ້ອງເຄີຍໄປຢູ່ບໍ່? ແບບເຄີຍໄປທຳງານ ເຄີຍໄປເຮັດວຽກຫຍັງຢູ່ໃນເມືອງໃນຫຍັງ ເຄີຍຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍໄປເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ດົນເຕີບລະ.
ດົນເຕີບແລ້ວ.
ແມ່ນ ແຕ່ເງິນເດືອນ 700,000.
ແຕ່ເງິນເດືອນ 700,000.
ແມ່ນ.
ໄປເຮັດຢູ່ໃສ?
ໃນດົງເຫັນ.
ອໍ ເຮັດວຽກຫຍັງ?
ງານບ້ານ.
ງານບ້ານ.
ແມ່ນ.
ເງິນເດືອນ 700,000.
ແມ່ນ.
ກໍປະມານ 1,000 ກວ່າບາດ ຊ່ຳ 1,000 ໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານພັນ ພໍ 1,000 ໄດ້ 670,000 ເນາະ ຍັງອີກ 30,000 ກໍຮອດ 700,000 ປະມານ 1,050 ບາດເນາະ ເປັນເງິນໄທເຮົາ. ແຕ່ນີ້ກໍຊິແພງກວ່າແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ນີ້ກໍຊິປະມານລ້ານປາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ລ້ານຫ້າ ພີ່ນ້ອງ ເຮັດວຽກຢູ່ນຳຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງຢູ່ໃນຕະຫຼາດຕະລີເຮົາຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ເນາະ. ໄປຕັ້ງແຕ່ຈັກປີລະ?
ແຕ່ດົນເຕີບແລ້ວ ບໍ່ຈື່.
ແຕ່ຍັງນ້ອຍຕົວະນີ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ດຽວນີ້ກໍອາຍຸ 15 ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນຈັ່ງໃດ ເຂົາມີຫຼາກຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາຫາຢ້ຽມຢາມ ແຕ່ລະຄົນເຂົ້າມາກະຄຳຖາມກໍບໍ່ໄດ້ຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ລະບຸກຄົນບໍ່ຄືກັນ.
ແມ່ນ.
ມີບໍ່ ມີແບບວ່າຄົນຄ້າຍໆຄືກັນ ຄຳເວົ້າຄຳຈາແບບວ່າຄັນທີ່ສຳພາດນ້ອງແບບນີ້ມີບໍ່?
ບາງຄົນກໍຄື ບາງຄົນກໍບໍ່ຄື. ສຳພາດແຕ່ລະຄົນກໍບໍ່ຄືກັນ ເຂົາເຈົ້າຖາມແຕ່ລະຄົນກໍບໍ່ຄືກັນ.
ຫຼາກຫຼາຍເນາະ ບຸກຄະລິກແຕ່ລະຄົນບໍ່ຄືກັນ ຄຳຖາມແຕ່ລະຄົນກໍບໍ່ຄືກັນ.
ແມ່ນ.
ແລກປ່ຽນຄຳເວົ້າຄຳຈາ
ແມ່ນ.
ມາໃຫ້ນ້ອງນ້ອຍເພິ່ນໄດ້ຮັບເນາະ ປະສົບການໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍໄດ້ເຫັນ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍເຫັນແຕ່ໃນຄລິບວ່າເພິ່ນໄປສຳພາດຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້.
ໂດຍ.
ມາບັດນີ້ມາພໍ້ກັບຕົວເອງບັດນີ້ເນາະ. ເຄີຍຄິດເຄີຍຝັນບໍ່ມີຄົນຊິມາສຳພາດຫຼາຍ?
ບໍ່ເຄີຍ.
ເຄີຍເນາະ. ດຽວນີ້ດັງແລ້ວ ເຈົ້າດັງແລ້ວ.
ໂດຍ.
ດັງໄປທົ່ວໂລກແລ້ວເດ້. ຮູ້ໂຕຢູ່ບໍ່ຕົວເອງດັງ?
ບໍ່.
ຈັກໜ້ອຍຍ່າງໄປຕະຫຼາດຕະລີ ອ້າວ ນ້ອງນ້ອຍນະ FC ຫຼາຍແລ້ວເຈົ້າບັດນີ້.
ໂດຍ.
ຕັ້ງແຕ່ມີຄົນມາສຳພາດແບບນີ້ ເຄີຍອອກດົງເຫັນແລ້ວບໍ່?
ໄປມື້ນະ ໄປຊື້ເຄື່ອງໃຊ້ຕົວເອງນີ້ແຫຼະ.
ມີຄົນທັກຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ໄປຊື້ເຄື່ອງແລ້ວໜ້ອຍດຽວແລ້ວກໍອອກມາ.
ອີກບໍ່ດົນໄດ້ຈັກໜ່ອຍມີຄົນທັກແລ້ວນີ້.
ໂດຍ ແບບສາວພອນນະບໍ່?
ຄືສາວພອນ ຄືວົນມາເມື່ອກີ້ກໍເຫັນ FC ໂອ້ ໄປຫານ້ອງນ້ອຍບໍ່ວ່າຊັ້ນ. ແມ່ນ ຫານ້ອງນ້ອຍບ້ານນາແພກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ຈັກມື້ເດີຊິເຂົ້າໄປຫຼິ້ນນຳວ່າຊັ້ນ. ຫ່ວຍ ຈັ່ງວ່າເດີ <laughs> ຊິເຂົ້າມາແບບໃດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນເວົ້າຫຍອກຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ເນາະ. ເພິ່ນເປັນ FC ນ້ອງນ້ອຍເນາະ. ໂດຍ. ຕູ້ພໍ່ຕູ້ແມ່ໄປທາງໃດສະບາຍນີ້?
ແມ່ເມືອດອງ ພໍ່ໄປກ່ຽວຫຍ້າ.
ຫຍ້ານີ້ເພິ່ນຕັດມາເອງບໍ່ ຫຼືຊື້ນີ້?
ກ່ຽວ ໄປຫາຍົກເອົາເທື່ອລະໜ້ອຍ ແລ້ວກໍໄດ້ ແລ້ວກໍເທື່ອສອງຫຼອດສາມຫຼອດ ແລ້ວກໍແບກມາ ຫາບມາ.
ໄຟບໍ່ບັດນີ້?
ແມ່ນ.
ໄຟຂາຍບໍ່?
ບໍ່ ໄຟມຸງນີ້ເດ້.
ຊິປ່ຽນຕົວນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ.
ມັນກະດົນແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ຝາແອ້ມກໍບໍ່ມີ ພີ່ນ້ອງ ເຮືອນລາວກໍໄດ້.
ແມ່ນ.
ຍາມໜາວກາງຄືນນີ້ໜາວປະໂທແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ໜາວປະມານຫວ່າງຕອນດຶກ ຕອນປະມານຫວ່າງ 3-4 ໂມງມັນໜາວ ມັນເຢັນ.
ຈູບຫົວ ຫົວຈິກຕີນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ຜ້າຫົ່ມກໍຍັງໜາວ ຈິກຫົວຈິກຕີນກະ.
ໄປຫາກາງຄືນບໍ່ໜາວບໍ່?
ໜາວ ແຕ່ກະໄປ.
ຂຽດມັນຮູ້ບໍ່?
ບໍ່ ໄລ່ຄຸບເອົາ.
ອໍ ຄິດວ່າຍາມໜາວແລ້ວຂຽດມັນຮູ້ ມັນໝຸ່ນກັນແນ່ບໍ່ວະ?
ບາງໂຕກໍໝຸ່ນ ບາງໂຕກໍໄລ່ເອົາ.
ເຄີຍໄປຫາຂຽດ ຄຸບຂຽດ ເຄີຍຄຸບຜິດຢູ່ບໍ່? ຄຸບງູຄຸບຫຍັງເຄີຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່.
ບໍ່ຢ້ານກາງຄືນເນາະ ງູມັນອອກຫາກິນຂຽດເນາະ.
ໂດຍ.
ແຂ່ງຄຸບຂຽດຄຸບຫຍັງນີ້ແຂ່ງໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ແຂ່ງຢ່າງອື່ນແຂ່ງບໍ່ໄດ້.
<laughs> ຍັງມີເກມເດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເກມຄຸບຂຽດ. <laughs> ກໍບໍ່ໄດ້ເຫງົາເນາະ ແຕ່ລະມື້ມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີຄົນເຂົ້າມາແຕ່ເຊົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນ. ຈົນຮອດຄ່ຳກຶກພຸ້ນແຫຼະ. ຖ້າຈະຍໍເຂົ້າຍໍນ້ຳກໍບໍ່ໄຫວແລ້ວນ້ອງເນາະ.
<laughs>
ໝູນີ້ລ້ຽງຂາຍບໍ່?
ບໍ່ ລ້ຽງໝູກັບເຈົ້າ ມັນ ແຕ່ກ່ອນນະລ້ຽງໝູກັບເຈົ້າ ລ້ຽງມາເອົາລູກມັນເດ້. ໄດ້ລູກແລ້ວກໍສົ່ງກັບເຈົ້າ ແມ່ມັນ.
ເພິ່ນຂາຍໂຕເທົ່າໃດເດ້ຊ່ຳນີ້ເນາະ?
ບໍ່ຮູ້.
ໝູລາດເຮົາໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ. ຈຸ້ຍ.
ເຮົາກະ ພໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເບິ່ງເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະຄືວ່າບຸນເຂົ້າມານີ້ກະເຂົ້າມາເບິ່ງທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີຫຍັງເຮົາຊ່ອຍໄດ້ ມີກະຊ່ອຍໄດ້ໃຫ້ກຳລັງໃຈເນາະ. ໃຫ້ຊ່ອຍແປງເຮືອນແປງຊານນີ້ກະຍັງບໍ່ມີປັນຍາຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຂຶ້ນຢູ່ກັບບຸນວາສະໜານ້ອງນ້ອຍເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ມີຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄດ້ຊົດຊ່ວຍຫຼືບໍ່. ຍັງບໍ່ໄດ້ຖາມຄວາມຝັນນ້ອງປານໃດໃຊ່ພີ່ນ້ອງ ມາວານກໍຄວາມຝັນນ້ອງມີຫຍັງແດ່ ຢາກໄດ້ຫຍັງແດ່ຄວາມຝັນ?
ນ້ຳສ້າງກະໄດ້ແລ້ວ ບັດນີ້ຢາກໄດ້ລົດ ເຮືອນ.
ນ້ຳສ້າງກໍໄດ້ແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ນ້ຳກໍໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ໄດ້ແລ້ວ.
ໄດ້ລົດກັບເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຢາກເຂົ້າຢູ່ບ້ານຄືກັນກັບໝູ່ຫັ້ນນະ ມີເຮືອນມີຫຍັງ.
ຄືຄວາມຝັນຢາກເຂົ້າໄປຢູ່ບ້ານນຳໝູ່.
ແມ່ນ.
ຢູ່ນີ້ມັນເຫງົາເນາະ.
ເຫງົາຢູ່.
ເພາະວ່າຕັ້ງແຕ່ນ້ອຍມາກໍຢູ່ນີ້ເລີຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຢູ່ເຮືອນຢູ່ບ້ານບໍ່ມີເຮືອນເນາະ?
ບໍ່ ມີແຕ່ເຮືອນແມ່ເຖົ້າພໍ່ເຖົ້າ ເຮົາເມືອບຸນເມືອຫຍັງກະເມືອນອນເຮືອນເພິ່ນ ຍາມມື້ເຊົ້າກະຍ່າງອອກມາ.
ก็คือสักครั้งหนึ่งเนาะอยากมีบ้าน
แม่น
หลังหนึ่งอยู่นำบ้านนำเมืองเพิ่นเนาะให้พ่อให้แม่อยู่
แม่น
เพราะว่าตลอดระยะที่15ปีเนาะน้องเกิดมาก็อยู่แต่นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
เป็นคน ไร่คนนาคนป่าคนดงไปละบาดนี้บ่ได้อยู่บ้านอยู่เมืองนำหมู่เนาะ
โดย
ยามมีบุญมีศีลนี่ก็เมืออยู่บ่
เมื่อนอนเฮือนแม่เฒ่าเมื่อแล้วก็ยามเช้าก็ออกมาตักบาตรเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็ มา
มาทำบุญทำศีลแล้วก็ออกมาเนาะแต่มันก็ต้องใช้เวลาไกลเนาะย่างบ่
โดย แม่นย่างบ่มีรถ
จักรบ่มีเลย
บ่มีรถถีบก็บ่มี
โดนใช้เวลาเติบอะเนาะเพื่อไปฮอดบ้านเนาะ
แม่นเราเมื่อมื้อเช้านี่เพื่อเราย่างเนาะเราย่าง เมื่อแต่7 โมงเรามากินนี่ก็11 โมงบ่ เมื่อซื้อบัตรเช้านี้
ย่างเอาพี่น้องเนาะ
แม่น
เป็นคนสมัยตะกี้ เนาะ สมัยตะกี้มีแต่ย่างเลย แต่นี่ก็น้องก็ยังใช้สมัยตะกี้คือเก่าเพราะว่า
แม่น
ยังบ่มีเลยพี่น้องเนาะบ่มีสิ่งที่น้อง
โดย
อยากได้ก็คือรถแล้วก็เรือนเนาะ
โดย
เรือน แต่เรือนนี่ปลูกอยู่ไสล่ะว่ามี
บ่รู้คือกัน
อยู่ดินเป็นของตัวเองอยู่ในบ้านก็บ่มี
บ่มี ซุมื้อนี้แฮ่งเต็กอะน้อยๆหนึ่งก็จนเป็นแสนเป็นอันนั้นพู้นเขาเจ้าอะ
มันแพงเนาะ หากมีบ่คนขายดินในบ้านมีบ่
บ่รู้
อยู่ไร่อยู่นาหลายปี <laughs> คนลืมไปแล้วเนาะเมือบ้านเนาะ
แม่น
เอาอดเอาเดี๋ยวบุญถึงเรียกวันที่หนึ่งก่อนได้ซื้อรถจักรให้กับเฮ็ดเรือนให้เด้อ
ยามใดเนาะ
อีกบ่โดนดอกเนาะวันที่หนึ่งลอตเตอรี่พี่น้องเอ้ยวันที่16นี่
โดย
6 ล้านบาท <laughs> เราบ่เคยซื้อจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ลองซื้อมันก่อนเผื่อร่ำรวยคือหมู่เนาะ อีหลีถ้าบ่บุญถือเลขรางวัลที่หนึ่ง6 ล้านเฮ็ดให้เลยเรือน
โดย
กับรถคันหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้บุญมีดวงมีเฮงคือหมู่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แล้วก็ฝากเป็นแรงให้น้องน้อยเนาะ
โดย
เป็นสู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็คืออ้ายเว้าว่านแหละก็ เรื่องคู่ครองก็ยังบ่พอคิดก็ได้เนาะคิดโตและเรื่องบ่อยู่บ่เซาเฮ็ดจั่งใดสิให้ทางพ่อแม่เราอยู่สบายบั้นปลายชีวิตเนาะ
โดย แม่น
ก็อยู่นำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่เจ้าอายุเท่าใดล่ะ
บ่แม่นแม่เราบ่แม่น50บ่เราบ่จื้อนะเราบ่จื้อ
อืม
พ่อแม่น60กว่าบ่เราบ่จื้อเจ้าบ่จื้อแบบคนแบบบ่ได้เฮ็ด
คนคาวตะกี้เนาะ
แม่น
อืม ตำสาดขายแล้วก็เนาะแม่นบ่
บ่บ่ได้ขาย
ตำเฮ็ดนุ่งไอ้ปูเองนี่เนาะ
แม่น
อืม เอาจะได้กับเป็นกำลังใจให้น้องเด้อ
โดย
วันนี้มีทางวุ้นมีพระอาจารย์ปฏิมาบ้านอาแพกเป็น เพิ่นเป็นยาคู
โดย
สามรูปสามองค์เพิ่นสิมาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านนาแพกแต่บ่ว่าบัญชีมาหาทางน้องน้อยหรือบ่เดี๋ยว ลุ้นติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ พอเวลาเฮาก็อย่ามันจำกัดแน่
โดย
สิเดินขึ้นเซโปนบ่เด้ไปเซโปนน้องเคยไปอยู่บ่
บ่เคยบ่ฮู้
เคยได้ยินอยู่บ่เซโปน
เคยได้ยินอยู่แบบเขาเจ้าเว้านะแต่บ่เคยไปจักเทื่อ บ่ฮู้ว่าไปทางใด
ปุ๊ขึ้นทางเวียดนามทางปุ๊ ออกไปทางโรงเรียนแล้วเฮ็ดเลย เอาเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องว่าพระอาจารย์สิมีเวลามาหาน้องเพิ่นบ่หรือว่าจะไปหาครอบครัวแน่ๆเดี๋ยวฝากติดตามชมกันพี่น้องเนาะมีบุญชื่อขนมมาฝาก
ขอบใจเด้อ
ไว้ให้พ่อแม่
โดย
มีหลานบ่
บ่มี
เจ้าน้อยกว่าหมู่แล้วเนาะ
แม่น
ไปสาวโอเคเด้อสู้ๆเด้อ
โดย
คือบุญฝาก ประสบการณ์ไว้กับน้องน้อยเพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องเพิ่นกำลัง เป็นสาวพี่น้องเนาะก็อยากให้น้องเพิ่น ใช้ชีวิตก็ให้มีสติเนาะ สิคบหาไผก็ให้เบิ่งให้มีสติคือกันเนาะ
โดย
ถ้าเป็นไปได้ก็ ยังบ่อยากให้ฟ้าวคิดนั่นแหละเนาะ
โดย
ยังอายุยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ หาเงินหาคำมาให้พ่อให้แม่ก่อน
โดย
จนว่าแบบมีบอกขอโทษมีคู่ครองมีผัวมาแบบ สิหาเลี้ยงพ่อบ่เต็มที่แล้วบัดนี้
แม่น
เพราะว่าเราต้องยืนทั้งผัวแน่ทั้งพ่อแม่ผัวแน่ทั้งพ่อแม่เจ้าแน่หั้นนะ
แม่น แม่น
บัดนี้เรา ยังบ่มีไผแล้วเราเสียเราไปหาเงินหาคำได้ ให้พ่อแม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
แม่น
หั้นนะ น้องเบิ่งน้องเพิ่นเป็นคนฉลาดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เป็นคนฉลาดเป็นคน รู้จักเว้ารู้จักว่าอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ๆน้องน้อย
โดย
เดี๋ยวบุญเดินทางก่อนเด้อ
โดยโดยเดินทางปลอดภัย
สบายดี โดยโดยโดยสบายดีสบายดีสบายดี FC สบายดีพี่น้องเนาะ กินข้าวกับหยังแล้วมื้อเช้านี่
กินกับตำบักแตง
ตำบักแตงปลูกเองบ่
น้องแมวมาให้วาน
อ๋อ ไปซะโอเคบ๊ายบาย <laughs> อ้ายพี่น้องเอ้ยน้องน้อยเนาะอยู่บ้านหน้าแผกสมชื่อว่าอยู่หน้าแผกเนาะ เพราะว่าบ้านหน้าแผกนี่มีแต่อยู่หน้าแผกเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีอยู่บ้านเนาะ ไปโอเคอยู่ดีไม่แห้งเบิดสุขสุขคนเด้อสำหรับคลิปนี้ลาแล้วสบายดีพี่